ครับ
แมงกะพรุนชนิดที่เป็น เป็นพิษเนี่ย มัน มันมีเยอะขนาดไหนคะ ทะเลไทยทั้งสองฝั่งเลยทั้งอ่าวไทยทั้งอันดามันเนี่ยค่ะอาจารย์
จริงๆแล้วตรวจพบอันนี้ว่ากันตามรายงานโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ก็ตรวจพบทั้งสองฝั่งแล้วก็ไล่ตั้งแต่อ่าวไทยตอนบนลงมาเรื่อยๆแล้วก็ฝั่งอันดามันครับ
อืม อืม
กระจายอยู่ตลอด
ค่ะ
อย่างเร็วๆก็คือจำนวนแมงกะพรุนทั้งหมดในในน่านน้ำไทยเนี่ยประมาณสามสิบกว่าชนิดเกือบเกือบสี่สิบชนิด
ค่ะ
ครับ เกือบทั้งหมดก็เป็นเขาใช้คำว่าคำศัพท์ว่าเป็นแมงกะพรุนแท้ เนาะนึกถึงแมงกะพรุนตัวที่
อืม ตัวที่อยู่ในชามก๋วยเตี๋ยว
ใช่ <laughs> อันนั้นเป็นแมงกะพรุนแท้ใช่
<laughs> ใสๆอันนั้นเขาต้องผ่านการดองการอะไรมาแล้วเออ
ผ่านอันนั้นเข้าใจว่าเขาจะดองกับ
เขาจะเขาจะดอง
สารส้มหรืออะไรประมาณนี้ใช่
อาเขาจะต้องมีการ การดอง ณ เวลาหนึ่งก่อนถึงจะเอามากินได้
ใช่ครับก็นั้นพอสมควรอ่าอันนั้น
ค่ะ
อ่าไล่ตั้งแต่อ่าแบบนั้นซึ่งก็ไม่มีพิษหรือมีพิษน้อยมาก
อืม
นะครับไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอย่างที่เรียนเมื่อกี้ว่าก็มีพิษรุนแรง
อันนี้คือแมงกะพรุนแท้ แล้วมีไม่แท้เหรอคะ?
อ่ะแมงกะพรุนแท้พูดใหม่อ่าแมงกะพรุนแท้เนี่ยรวมถึงกลุ่มของที่เรียกว่าเป็นแมงกะพรุนไฟ
อ๋อ
แมงกะพรุนไฟนี่ต้อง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 เรียนว่าคำศัพท์ที่อยู่ในในเว็บเพจของกระทรวงทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
เขาใช้คำว่าแมงกะพรุนไฟหรือแมงกะพรุนพิษเนี่ยคร่อม สิ่งมีชีวิตกลุ่มที่เป็นแมงกะพรุนเนี่ยอย่างน้อยๆ สองสาม กลุ่ม ครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นเอาเป็นเราพูดถึงแมงกะพรุนไฟแบบที่เราจินตนาการเห็นว่าเป็นตัวตัวร่มเขาเป็นสี
อ๋อ อืมๆอื
แดงๆหรือสีออกสนิมอย่างนั้นนะครับอันนี้ยังเป็นถือว่าเป็นกลุ่มแมงกะพรุนแท้และกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มที่
ม ๆ ๆ อืม
อย่างมากก็ทำให้เกิดผื่นปวดแสบปวดร้อน ครับ
อืม
อาจจะเป็นแผลเป็นเล็กๆน้อยๆตามหลักก็จะหายไปประมาณสักอาการปวดแสบปวดร้อนก็ประมาณสัก
อืม
สามสิบถึงสองชั่วโมง สามสิบนาทีถึงสองชั่วโมง
ตัวเล็กเนี่ย สมมุติว่า เอ่อ คือแน่นอนว่าอย่าสัมผัส
แน่นอนอย่าสัมผัส
แต่ว่าถ้าเขามาสัมผัสเรา แล้วเกิดปวดแสบปวดร้อนทีนี้
อ่า เอาเอาแมงกะพรุนแท้ก่อนจะตัวใหญ่ตัวเล็กก็ตามนะครับอ่าพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
อันนึงที่ที่พอจะสังเกตได้คือคือตัวกระดิ่งเขาจะเป็นรูปค่อนข้างจะเป็นเหมือนเป็นร่ม
อืม
เนาะอ่าแล้วก็ถ้าว่ากันตามตำราเนี่ยถ้าไปโดนเขาเนี่ยผื่นมันจะเป็นปื้นเหมือนผื่นแพ้
อืมอื
นะครับเป็นปื้นเป็นปื้นนะครับ
อ ๆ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 
นะฮะถ้าเป็นแมงกะพรุนพิษอีกสองกลุ่มที่ที่เดี๋ยวจะพูดถึงเนี่ยอันนั้นจะจะแผลแผลเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับถ้าเป็นแมงกะพรุนกลุ่มกลุ่มที่เป็นแมงกะพรุนแท้เนี่ยจะเป็นแมงกะพรุนไฟก็ตามหรือแมงกะพรุนทั่วไปก็ตาม
อ๋อ ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้ว อย่างที่เรียนก็คือมันก็จะปวดแสบปวดร้อนแค่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะอืม
เนาะ นะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือแน่นอนก็ขึ้นจากน้ำเราไม่ทราบว่าเรา
ค่ะ
ผู้ป่วยหรือผู้ที่สัมผัสพิษเนี่ยเขาเขาแพ้มากน้อยแค่ไหน
อืม
เกิดถ้าเผื่อมีอาการแพ้มากเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วพิษมันอาจจะไม่ทำก็แพ้มากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการของการแพ้นะครับแต่ไม่ใช่เป็นพิษแมงกะพรุนเนาะ
อืม
หรืออาจจะทำให้ปวดจนกระทั่งอาจจะหมดสติเดี๋ยวจมน้ำจมท่าขึ้นมา ก็ขึ้นจากน้ำก่อน
อืม อาๆ
ครับอ่าอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือ อ่า
การปฐมพยาบาล
อันนี้เนี่ย เพื่อนๆที่เรียนสมุนไพรด้วยกันคงโกรธผมละเพราะว่าเราเคยได้ยินว่าเอาแบบผักบุ้งทะเลถูอะไรทำนองนี้
ค่ะ ผักบุ้งทะเลใช่
ตามหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับแมงกะพรุนใดๆก็ตามแต่ไม่ใช่
เพราะว่า
อ่าเขาห้ามถู
ไม่ได้ผลเสียเวลา หรือมันคืออะไร
ไม่เขาห้ามถู
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
คือห้าม คือ
ห้ามถู
ปัญหามันก็คือการไปถู การไปขยี้ที่แผล
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ทราบอ่าเคยได้ยินหรือเปล่าว่าอย่างเช่นบางที่เขาก็บอกว่าเอาทรายถูให้เมือกเขาออก
อ๋อ อา
อันนั้นก็ห้ามครับเพราะว่าคือสายของแมงกะพรุนเนี่ยมันมีเข็มพิษเนาะมันเป็นจริงๆมันเป็นเซลล์ซึ่งในนั้นมีเข็มพิษอยู่
อ๋อ อืม อืม
ใช่ไหมครับพอในนั้นมันมีเซลล์ที่มีเข็มพิษอยู่เนี่ยก็จะถ้าไปถูเซลล์มันก็จะแตกเข็มพิษมันก็จะหลุดออกมาแล้วมันก็จะแทง
อืม อืม ค่ะ ถ้างั้นเขาบอกว่า ถ้างั้นไม่ถู แต่ใช้วิธีการโปะ
อ่าไม่ปก
ไม่โปะด้วย <chuckles>
อ่าถ้าถ้ามีถ้ามีคราบอยู่
เออ เออ
ถ้ามีถ้ามีเมือกของเขาอยู่นะครับหรือมีมีสายเขาอยู่คนที่มีสายอยู่
เออ ๆ
อ่าผู้ปฐมพยาบาลใส่ถุงมือ
อา
เนาะก็คงไม่เอามือไปจับเนาะ
อาๆๆต้องเออ พอเออ
นะครับใส่ถุงมือแล้วก็เอาสายเขาออก
ค่ะ
ถ้าเป็นเมือกแล้วเอาออกไม่ได้น้ำทะเลใช้น้ำทะเลล้างครับ
อืม เพราะความ ป คือเป้าหมายเราต้องการเอาน้ำทะเลเพื่อล่า เพื่อราดตรงเมือกล้างเขาออก
ล้างเขาออก ล้างเขาออก
ไม่ไปบด ไม่ไปขยี้ ไม่ไปโปะ เพราะโปะนั่นก็คือทำให้เมือกยังอยู่
ใช่ครับแล้วก็ใช้น้ำทะเลห้ามใช้น้ำจืดเซลล์เขาแตกก็เข็มพิษออกมาอีก
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ อา
อ่าแบบนี้
น้ำจืดจะทำให้ตัวเซลล์มันแตกและเข็มพิษออกมา
ออกมา
ก็ใช้น้ำทะเลเนี่ยแหละค่ะ ล้างราดล้างแบบราด
ล้างจนกระทั่งออกหมด ราด
ราดนะคะอืม
ใช่ครับ